กราบจุงกาสวัสดีแม่เอาบางโปนกรุบกรุบเนี่ยเจลอสนุกสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะ พบกับสาวตาพาแซบจ้า วันนี้สาวตาเออ เลิกงานมานะคะวันนี้ทำงานครึ่งวันจ้า เออเนี่ยเพิ่งเข้าบ้านมาได้จ้ะ เลย กินข้าวเที่ยงเสร็จ เลยเลาะค่ะ เลยเลาะไปหาหน่อไม้ รู้ไหมคะว่าสาวตาได้ไหม โอ้โห ได้ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> Bonjour à tous, comment allez-vous aujourd'hui? Je travaillais que demi-journée et après manger à midi, j'ai direction à la forêt de bambou. J'ai trouvé un peu les pousses de bambou, voilà, pour faire cuisine thaï avec. <laughs> เอาละค่ะ จะรออะไร ไปดูจ้าต่อนำตะมือ ตำเปียงจะตำเปียงฝรั่งเศสเด้อตำเปียงฝรั่งเศสจ้าไปดูกันจ้า ว่าสาวตาได้เยอะขนาดไหนนะจ้า มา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 ดูกันเลยว่ามันอยู่ไหนเนาะหน่อไม้อยู่นี่จ้าอยู่นี่ อยู่นี่จ้า voilà là il est là il est là les pousses de bambou les jeunes de, de bambou ล่ะ อยู่นี่ค่ะทุกคนยังไม่เอาลงจากรถเลยนะคะ แว้นมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปนะคะ นี่ ได้มาเยอะเลยได้มา เกือบเต็มถุงเลยนะคะ นี่ถุงใหญ่ๆเลยนี่โอ้ยหรือกากดีซะ โอ้ล่ะล่าสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนดูอ่อนๆเลยนะคะละหัวละหัวกระจายกระจายละหัวละหัวเลยเด้อบองโอนเอ้ยมือมือยัวมือยัวเด้อนี่อือหือ ต่อไปเราก็จะจัดการเลยนะคะ จัดการเลย ให้ดูชัดๆ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ดูสิคะโอ้ลาล่า โอ้ลาล่าโอ้ลาล่าโอ้ลาล่าเกือบได้เกือบเต็มถุงเลยนะคะ นี่อุ้ย ยังเก็บมาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเก็บมาใหม่เด้ออันนี้แบบไปแบบทันทีทันด่วนทันควันไปคนเดียวด้วยนะ เออป่ามันจะอยู่ข้างถนนนะจ๊ะ คนก็มองมองคนขับรถไปขับรถมาแต่สาวตาไม่อายนะเจ้อเด้อจ้าว่าไม่อายนะคะ ทุกคนไม่อาย เพราะว่าของแบบนี้หากินยากเด้อ ของร้านที่มีขายอ่ะที่ร้านก็เป็นหน่อไม้แบบที่เขาดองมาก็แพงแพงจ้าทุกคน เอาออกจากถุงแล้วเด้อจ้าครึ่งหนึ่งทีนี้ก็มานั่งแกะยาวไปเลยจ้าแกะเปลือกออกได้จ้าเด้อ เอาละค่ะ นั่งแกะเปลือก มันเลยแกะยาวไปยาวไปจ้าเอาออกแบบนี้เด้อเดี๋ยวสาวตาจะแกะให้ดูนะ นี่ Enlève la peau comme ça là hop.
Voilà. Enlève les vieux, les vieux, les vieux. C'est bon. แล้วก็ตัดเลยนะคะ ตัดตรงปลายเลย et couper. Voilà. Regardez. Je laisse comme ça. Les jeunes bambous, vous voyez là? Là. ได้แล้วค่ะ นี่ไงคะ ได้แล้ว สาวตาก็จะนั่งแกะ นั่งแกะต่อไปนะคะ มาดูนะคะว่าเมนูแรกน่ะ สาวตาจะทำอะไรกินนะคะ Voilà, moi, je continue de enlever la, la peau de pousse de bambou comme ça. Après, je vais faire cuire dans l'eau, dans l'eau bouillée, avec du sel, quarante-cinq minutes. Voilà, après, je fais cuisiner n'importe euh, sauté, mettre dans sauté de nuit avec le lait de coco au poulet et basilic thaï, euh, sauté avec la viande, la viande de bœuf ou la viande de, de porc au poulet comme, comme vous voulez, voilà. Mettre là avec, c'est très bon cette plat. Voilà. Prochaine fois, je, je vous présente ma euh, recette cuisine thaï avec pousse de bambou. John pousse de bambou นะคะ <laughs> พูดภาษาตามท้องถิ่นหน่อยโดยจะเด้อเพราะว่ามี เอฟ ซี ฝรั่ง หัวน้องหัวหน้าเขาเขากดตามช่องสาวตาเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวสาวตาก็ขออ่าปอกเปลือกหน่อไม้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มจ้าแล้วก็จะฝานฝานแล้วก็จะเอาไปดองนะคะ ดองกับน้ำส้มแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำเอ่อหน่อไม้ดองนะคะ สาวตาจะทำสูตรนี้นะคะ เพราะมันกินได้นานจะดองใส่น้ำส้มนะคะ น้ำส้มนะคะเอาละต้องขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ นี่คืองานจะมีอีกครึ่งหนึ่งในถุงนี่ อีกครึ่งหนึ่งในถุงยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ ทุกคนใช้เวลาเหมือนกันเด้อเอาละค่ะ ก็ไปดูกันนะคะว่าเมนูแรก <laughs> หลังจากที่สาวตาปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูแรกของสาวตาที่จะกินน่ะมันคือเมนูอะไรนะคะ Voilà. Après le premier menu que je vais manger, après là, après fini ça. Attends pour regarder qu'est-ce que je vais manger avec bambou comme ça. Voilà. แค่นี้ก่อนเด้อ ดูนะคะว่าสาวตาจะกินเมนูแรกคืออะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ปอกหน่อไม้ก่อนนะคะ นี่ไงคะเมนูแรกจัดไปเลยจ้าหน่อไม้ต้มจ้าหน่อไม้ต้มกินกับน้ำพริกปลาร้าเด้อจ้าเด้อแซ่บหลายแซ่บหลาย Et voilà premier menu que tu fais euh, les pousses de bambou bouillées avec le pâté de piment et avec le lait de coco poulet lait coco voilà แล้วก็มีแกงกะทิฟักทองใส่ไก่ด้วยเด้อจ้าเด้อ มาจ้ามาทานข้าวกับแม่น้องเร็วนะคะ วันนี้มีแกงฟักทองจ้าแกงฟักทองแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้ากับหน่อไม้จ้าอันนี้หน่อไม้ฝรั่งเศสเด้อจ้าเด้อที่เกิดในดินแดนฝรั่งเศสจ้าทุกคนอร่อยหวานมากๆเลย อืม แกงฟักทองจ้ะ ใส่ไก่ อือหือ ลองกระดูกไก่ หน่อไม้ แล้วหัวหัวกระจายกระจายเลยจ้ะ อืม อร่อยเด็ดมากเลยค่ะทุกคน
อ่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะคะ เมนูแรกที่สาวตากินนะคะ คือต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าจ้าอร่อยแซ่บเวอร์เลยนะคะนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสไปป่าหน่อไม้อีกเดี๋ยวสาวตาจะถ่ายมาให้ดูลงคลิปให้ดูนะคะ ไปเก็บหน่อไม้มาจากวันนี้ไม่ทันแบบว่าจะถ่ายให้ดูจะลงคลิปให้ดูเพราะว่ามันร้อนมากเลยค่ะ มันร้อนช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายนะคะ มันร้อนมากจริงๆก็เลย ไม่ได้เอาขากล้องขาอะไรไปก็เลยไม่ได้ถ่ายมันฉุกละหุกนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณเด้อที่รับชมจ้า เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวตาด้วยเด้อจ้าเด้อ Et voilà. Vous voyez là comme je mange tout à l'heure avec le euh, non c'est pas tout à l'heure comme je mange le premier euh, menu c'est le les pousses de bambou bouillées avec de l'eau, du sel et avec pâté de pâté de piment. Très très bon. Mm, j'adore ça manger แซ่บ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  Voilà, la prochaine fois, si tu allais encore, je vais filmer pour vous de voir comment la forêt de bambou. Ok, bye bye. Bonne journée à tous. Merci de vous regarder ma chaîne de euh, clip vidéo, ma chaîne de YouTube. S'il vous plaît, appuyez-vous, abonnez-vous de chaîne de ma YouTube, Taa Supaporn Channel, et appuyez euh, like, partagez. Au revoir, bonne journée. สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย